หลากเรื่องราวหลายสีสันครับ เรื่องราวของ คนรุ่นใหม่ที่กลับบ้านกลับไปใช้ทุนทางวัฒนธรรมเพื่อต่อยอดแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนและน่าสนใจอย่างไร เราออกเดินทางไปหาผู้คนเหล่านั้นครับ และ นำมาเสนอเล่าสู่กันฟังในรายการโพควาสตอรี่ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Thinnaphat Photographer เกียรติทวีนะครับ ทำหน้าที่ดำเนินรายการในรายการนี้นะครับ เหตุการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง และนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนนะครับ ต้องเผชิญกับภาวะยากลำบากในการประกอบอาชีพนะครับ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกับกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม รายงานเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ พบว่าคนไทยตกงานกว่า ห้าจุดแปด ล้านคนนะครับ และแน่นอนว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนนั้นต้องมองหาอาชีพใหม่ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เสกสรรใจมาหรือโอนะครับ ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี เขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลิกจ้างในขณะนั้นนะครับเขาถูกเลิกจ้างจากการเป็นลูกจ้างป่าไม้นะครับ และในขณะเดียวกัน และในตอนนั้นเองนะครับ เขา มีทางเดียวที่ต้องทำก็คือว่าต้องกลับบ้านครับ เพราะว่า เงินก็ร่อยหรอนะครับ การกลับบ้านในครั้งนั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เขาตรวจพบว่าเขาเป็นโควิด สิบเก้า และนั่นต้องทำให้เขาต้องไปกักตัวครับ และสถานที่ที่เขากัก และสถานที่ที่เขากักตัวนั้น ก็คือปลายทุ่งนานะครับซึ่งบวงยอเรียกว่าเลอชิปูนะครับ ซึ่งอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนะครับ เวลา สิบสี่ วันในการกักตัวและก็ใช้ชีวิตอยู่ในกลางทุ่งนานั้น ทำให้เขารู้สึกผูกพันกับหมู่บ้านอีกครั้ง ทำให้เขา ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าเลอชิปูนะครับ เลอชิปูแปลว่าใจกลางนาครับ ตั้งอยู่ที่บ้านแม่หัวแม่เหล่า ตั้งอยู่ที่บ้านหัวเหล่า อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โฮมสเตย์นี้มีแนวคิดว่า พื้นที่แห่งการโคจรของเหล่านักเดินทางนะครับ ผมมีโอกาสเดินทางไปที่นั่น แล้วก็ได้พูดคุยกับเขาถึงความตั้งใจในการทำโฮมสเตย์ครั้งนี้นะครับ เขาเล่ากับผมว่า ตั้งแต่วันที่เขากลับบ้านแล้วก็ต้องกักตัว คือในใจเขาเองก็ก็คิดว่าก็ก็ก็คงต้องรอสักวันที่จะต้องกลับไปทำงานในเมืองนะครับ แต่เมื่อเขาได้อยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับกลางทุ่งนาเป็นเวลา สิบสี่ วันมันก็ทำให้เขาได้นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมารวมถึงความทรงจำในวัยเด็ก ประกอบกับสถานการณ์ที่เขาเองก็ต้องเลือกว่า ฉันจะทำอะไรต่อดี ดังนั้นการเลือกทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขารักแล้วก็เขาชอบและได้อยู่กับบ้าน จึงเป็นทางเลือกที่เขาตัดสินใจไม่ยากเลยครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาทำโฮมสเตย์นี้ขึ้นมานะครับ และแน่นอนว่าการทำโฮมสเตย์ในช่วงแรกนั้น มีความยากลำบากครับ เพราะว่า กลางทุ่งนาแห่งนี้อยู่ท้ายหมู่บ้าน มีต้นมีเพียงต้นข้าว มีวัวควายที่เดินไปมา แล้วก็มีสายลำธารเล็กๆนะครับ ที่ไหลเวียนในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ทำให้เขาได้เจอเพื่อนที่เป็นนักเดินทางหลากหลายคนที่วนที่วนเวียนมาเจอกับเขานะครับ ผ่านไปสองปีโอได้เรียนรู้การทำเลอชิปูว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของโอกาสที่มันจะเป็นไปได้นะครับ เศรษฐกิจเนี่ยเขาเองก็ต้องตอบคำถามกับทั้งพ่อแม่นะครับ ญาติพี่น้อง รวมถึงตัวเขาเองด้วยว่าเขาจะสามารถอยู่รอดกับสิ่งที่เขาทำนี้ได้อย่างไรนะครับ ผืนนาที่ว่างเปล่าไร้ผู้คนกลับมามีชีวิตอีกครั้งจากความตั้งใจของเขานะครับ เขาเองเอ่อจะเรียกว่าเป็นความดื้อดึงหรือความมุ่งมั่นก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาพาเลอชิปูเดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ ทุกวันนี้ครับระบบการจัดการของเลอชิปู เมื่อคุณเข้าไปพักแล้วเนี่ยคุณจะต้องจ่ายค่าอาหารมื้อละ หกสิบ บาทนะครับ ส่วนค่าที่พักเนี่ยก็แล้วแต่จะให้นะครับ เป็นค่าน้ำใจนะครับ ถือว่าได้มาเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันตามคอนเซปต์ของโฮมสเตย์ครับ นั่นก็คือพื้นที่แห่งการโคจรของเหล่านักเดินทาง แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งที่นี่ครับไม่เปิดรับการ walk in นะครับ ดังนั้นถ้าใครจะไปก็ต้องจองไว้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ยังรอนักเดินทางที่โคจรมาพบกันมาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ แต่เมื่อถามถึงโอกาสแล้วก็อนาคตของเขา เขาเล่าว่าเขาตั้งใจจะทำให้เลอชิปูแห่งนี้ครับ กลายเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับ ใช้สำหรับ ทำตลาดนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่จะนำสินค้าของชุมชนครับมาวางเรียงกันแล้วก็มาขายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็จะเป็นการขยายโอกาสให้กับชุมชนไปด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ โอเองเนี่ยก็ยังได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับ มากมายจากสถานที่แห่งนี้นะครับ พอเขาเปิดเลอชิปูขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าพื้นที่ที่เขาได้เจอกับผู้คนแล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่ทางสังคมรวมถึงเครือข่ายต่างๆนะครับอย่างภาพที่ปรากฏนี้นะครับเป็นภาพที่เหล่านักเดินทางนะครับโคจรเดินทางมา มาหาเขามาใช้ชีวิตกับเขานะครับแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมกับเขานะครับอย่างภาพนี้เขาก็จัดทริปสามวันสองคืนไปเดินป่านะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมชื่อว่ากชอทีนะครับซึ่งจัดร่วมกับโพควาโปรดักชั่นนั่นก็เป็นนั่นก็คือผมเองนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับผู้คนมากมากหน้าหลายตาแล้วก็ จากทั่วสารทิศนะครับเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจเรียนรู้แล้วก็ดื่มด่ำไปกับธรรมชาตินะครับ นี่เป็นโอกาสหนึ่งของผู้ที่มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นนะครับและก็เป็นกุญแจสำคัญให้เขาพาเลชิปูนะครับเดินทางมาถึงปีที่สองแล้วก็ย่างเข้าปีที่สามปีที่สามอย่าง มีนัยสำคัญนะครับหรือมีความมั่นคงนะครับ และนี่ก็ทำให้เขาค้นพบว่าในวัยสามสิบเอ็ดปีของเขานั้นมีความหมายเหลือเกินกับการทำโฮมสเตย์ที่ที่ชื่อว่าเลชิปูนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับ ตัวแทนของเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองถึงปรากฏการณ์ของการกลับบ้านนะครับว่า ในช่วงนั้นนะครับคนที่ เดินทางจากหมู่บ้านแล้วก็มาทำงานในเมืองเนี่ยเมื่อเผชิญกับสถานการณ์โควิดตกงานแล้วเนี่ย คนเหล่านี้กลับไปสู่บ้านแล้วมีลักษณะอย่างไรเขาแบ่งออกเป็นสามประเภทครับประเภทแรกก็คือคนที่กลับบ้านแล้วก็รอจังหวะที่จะกลับมาทำงานใหม่ในเมืองนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้มาทำงานนานแล้วจึงขาดทักษะในหมู่บ้านนะครับกลุ่มที่สองครับ ลองหาจังหวะลองผิดลองถูกในสิ่งที่พอจะทำได้แต่พอทำไปแล้วเนี่ยก็พบว่าไม่ใช่ทางของเขาไม่ถนัดนะครับ จึงรอโอกาสที่จะกลับไปทำงานในเมืองนะครับ และกลุ่มที่สามครับ เมื่อเจอสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าฉันจะต้องกลับบ้านและอยู่รอดให้ได้คนเหล่านี้จะมีความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามหาหนทางที่จะไปไปต่อไปให้รอดในหมู่บ้านได้นะครับซึ่งโอเองก็เป็นคนในกลุ่มที่สามนะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจว่าจะไปให้รอดนะครับแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทาย อยู่ตลอดเวลานะครับว่าเลชิพูของเขาความตั้งใจของเขานั้นจะไปถึงฝั่งฝันมากน้อยแค่ไหนช้าหรือเร็วอย่างไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีในตอนนี้ก็คือความตั้งใจและก็ความรักต่อสิ่งที่เขาทำนะครับ ฤดูฝนเช่นนี้ครับต้นข้าวกำลังงอกงามนะครับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยดีสุดๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเดินทางไป ชมหรือไปดูสักครั้งหนึ่งนะครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากนะครับ เดินทางไปพูดคุยกับเขาแลกเปลี่ยนกับเขานะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถจองเอ่อ เขาเรียกจองคิวของตัวเองนะครับ ได้ที่ เพจเลชิปูนะครับ ซึ่งรายการที่นำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่น่าสนใจที่กลับไปทำอะไรที่ท้าทายนะครับ ไปพลิกฟื้นไปต่อยอดวัฒนธรรม นั่นก็คือการมีทุ่งนานะครับ แล้วก็ทำให้มันมีชีวิตชีวา แล้วก็สร้างโอกาส แล้วก็ความเป็นไปได้ใหม่ นะครับ สำหรับวันนี้ครับ รายการโพควาโปรดักชั่นต้องลาไปแล้วครับ หากคุณ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ หรือหากต้องการสนับสนุนรายการเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ของเพจโพควาโปรดักชั่นได้นะครับ อ่า สุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ นี่เป็นรายการใหม่นะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจสำหรับเราด้วยนะครับ สำหรับตอนต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของใครนั้น กดติดตามได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีคนที่คิดว่าเอ้ยน่าสนใจก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับ เราจะเดินทางไปหาเขาไปทำข้อมูล แล้วก็นำมาเล่าเรื่อง สู่กันฟังในรายการโพควาสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ